แ่เช้าผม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 เป็นพีเอ็นเป็นผมเพียนผมเป็นเป็นพีเอ็นเป็นผมเป็นผมเป็นคนคนไทย ผมเป็นผมเป็นคนไทย yeah ผมเป็นคนไทย it's mean like um ผมเป็นผม m Thai person I'm Thai ผมเป็นคนไทย I'm Thai person อ่าผมเป็นคนไทย I'm Thai p e s o n แต่สั่ง ah ผมเป็นคนไทย ah ผมเป็นคนไทย yeah it mean like you have to say like ฉันฉันเป็นคนไทยผม is mean for like a man ฉัน is for a girl ฉันเป็นคนไทยเยสฉันเยสฉันเป็นคนไทยฉันเป็นคนไทยฉันเยสค thank you อ่ in my case home b e n h o m Thai เยเป็นคนไทยม is mean I เป็น is is เอ่อเป็น is am I am คน is mean person ไทย is mean Thai ไร like, ผมเป็นคนไทย mm. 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 from ผมเป็นคนไทยอ๋อยิ่สดฮียเรินเ m กอิอายอาาอีโไทยกุศลัมโปเเรีย Korea, t a k I'm f o n s a No, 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 no,